สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆครับ มารับชมเจ้าก้านยาว กับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ อ่ะยังคงอยู่ที่เดิมนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือไม่ถึง20เที่ยวครับ ให้ดูสภาพบ่อออกก่อนครับโอ้โห จัดว่าแจ่มจัดว่าสวยฮะ อ่ะหกล้อดั้มอยู่ที่นี่ทั้งหมด6คันเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆฮะ เหลือไม่กี่เที่ยวครับเหลือประมาณ20เที่ยวนี่เสี่ยเต้ยก็ กำลังดึง slope เป็นหน้าๆไปครับเพราะว่า เวลาจบจะได้จบทีเดียว บ่อลูกนี้ทีแรกไม่กำหนด ความยาวของบ่อนะ แล้วแต่ที่ลงฮะ กำหนดแต่ความกว้าง ถ้าที่ลงยังไม่ครบก็จะขยายขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อย แต่ตอนนี้ที่ลง ใกล้จะครบแล้วครับเหลืออีก20เที่ยวเสี่ยเต้ยก็ใช้วิธีโดยการ นี่แหละ ดึง slope เป็นหน้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ใช้แบบนี้ครับพอมาถึงมุมนี้ก็จะดึงกลับไปเรื่อยๆฮะ เพื่อว่า เวลาเสร็จแล้วไม่ต้องแต่งให้มันเยอะฮะ แต่งนิดๆหน่อยๆ ให้มันจบพร้อมไปเลยฮะ อ่ะช่วงบ่ายๆนี่บังลุยคิวแรกเลย ตามด้วยบักตอซูโม่ หัวหน้าเบิร์ดจันเหวียง เหลืออีก2คันไม่รู้จะเป็นน้องนัดหรือหัวหน้าวายที่จะต่อฮะ6คันเลยนะ เนี่ย เบิร์มเป็นเบิร์มครับคูสะเป็นคูสะ อ่ะตักแค่นี้นะครับไปแล้วครับบังลุย ทางอ่ะวิ่งสบายนะครับ มีแต่ฝุ่นตอนนี้ จากมาวันแรกๆมีแต่ความชื้น ยังไม่แห้งดีนี่เริ่มแห้งดีแล้วฮะอ้าวบักต่อซูโม่ทำไมไม่เอาดั้มลงล่ะ หรือจะใส่ทางนั้นใส่อย่างนั้นเลย ดูดิอ๋อนึกว่าไม่เอาดั้มกระบะดั้มลง วันนี้พาเดินรอบบ่อเลยนะ บ่อลูกนี้ จบแล้ว น่าจะอยู่ประมาณ2งาน 2งานหน่อยๆฮะ เพราะว่า ดินที่ออกไปนี่ก็ร่วมประมาณ500เกือบ600เที่ยวฮะ เนี่ยบ่อลูกนี้นะฮะ เพราะว่ารวมคูสะด้วยคูสะที่ผมมาเอาแต่ที่แรกอ่ะนี่ รวมคูสะด้วย ประมาณ600เที่ยวได้ฮะ เสร็จแน่ครับวันนี้ยังไงก็เสร็จ เดี๋ยวบุญรอดจะพาเจ้าก้านยาวกับทีมงานไปที่ไหนต่อ อย่าให้ FC คอยติดตามครับ ว่าจะไป ตักดินขึ้นดั้มหรือเปล่า ไปเจอบ่อสภาพไหนแบบไหน เดี๋ยวเราพาไปติดตามกันนะฮะ นี่ขนาดเปิดบ่อมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะ ดูดิ น้ำยังมีซึมเลย อยู่บนเนินด้วยต่างหากนะ ที่บ่อลูกนี้ มันจะอยู่ที่ลุ่มนะ อยู่บนเนิน ยังจะมีความชื้นเลยฮะ ให้ดู อ่ะ ไปแล้วครับ บักต่อซูโม่ เห็นไหม นี่นะฮะ เสี่ยเต้ยก็จะใช้วิธีนี้แหละ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่20เที่ยวไง ถ้าเปิดด้านใดด้านหนึ่งไปปุ๊บ กลัวว่า มันจะไม่เป็นรูปเป็นร่างเขาเนี่ย ใช้แบบนี้แหละ ดึงเอาไปเรื่อยๆ ดึงไปเรื่อย ดึงเป็นหน้าไปฮะ พอครบ20เที่ยวปุ๊บก็ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเองครับ ก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องมาตักเข้าไปครับ เดี๋ยวกะไม่ถูก อาศัยอย่างนี้เลย ดึง slope ไปในตัว ดึงแบบหยาบๆไปก่อนครับ พอได้ล้าง oil cooler แล้ว ได้ล้าง หม้อน้ำไฮดรอลิกแล้ว ความร้อนนี่ โอ้โห เข้ามาขั้นปกติเลยนะ เมื่อก่อนฤดูกาล ก่อนเปิดฤดูกาลนี่ ผมก็ ถอดหม้อน้ำเอามาล้างฮะ ก่อนสงกรานต์นี่ก็หลังสงกรานต์มานี่ก็ถอด กองไฮดรอลิกครับ ออกมาล้าง หม้อน้ำ หม้อไฮดรอลิกเรียกว่าอะไร เอามาล้าง โอ้โห เศษรังผึ้ง เศษอะไรเต็มไปหมด พอล้างแล้วก็ปกติเลย ความร้อน ไม่ขึ้นเลยฮะ เขาเรียกอะไร oil cooler นี่ใช้วิธีนี้นะฮะ ดึงไปนี่แหละ จะตักแบบนี้ไป ทางนู้นแหละครับ ถ้ายังไม่ครบก็ดึงถอยดึงกลับมาแบบนี้ฮะ เพื่อว่าจะได้เสร็จพร้อมกันทีเดียว นี่ใช้วิธีนี้เอา เจเตอร์จะเดินไปเรื่อยนะ นี่เดินไปแล้วฮะ เดินไปอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวกะไม่ถูกไง เพราะว่ามันเหลือ20เที่ยวเดี๋ยวกะไม่ถูก เดี๋ยวถ้าตักเว้าไปนี่ทางนู้นไม่เว้าตามเนี่ยซวยเลยต้องเอาชีนี้แหละ ตักไล่เป็นหน้าๆไป โอ้ อากาศร้อนเสียเหลือเกินครับช่วงนี้ สงสารรถเลยนะ อากาศร้อนๆแบบนี้ฮะ ไม่ดีต่อรถนะ ถ้าทำงานแล้วอากาศร้อนๆมากๆอ่ะไม่ดีต่อรถนะฮะ ยิ่งรถนี่ พวกหม้อน้ำตันพวกความร้อนขึ้นนี่โอ้โห ผลกระทบนี่มาเร็วเลยนะอากาศร้อนๆอย่างนี้ฮะ นี่บังลุยมานะ รอบแรกนะให้วิ่งทีแรกนะให้วิ่งกันรอบละ3คัน คันละ10เที่ยว ทีนี้ผมเห็นว่ามันเหลือแค่20เที่ยว ลุมมันไปเลย6คันเลยครับวิ่งปากบ่อแค่นี้ลุมไปเลยจะได้เสร็จไวๆ นี่พากันวิ่งหมดเลย เมื่อตอนเช้านี่ยังวิ่งกันแบ่งกันวิ่งครับ รอบละ3คัน เหลืออยู่20เที่ยว ไม่ต้องมาผัดคันละ5-6หมุนกันไปเลย วิ่ง6คันเลยเฉลี่ยแล้วก็ คันละ3เที่ยวมีอยู่คันหนึ่งที่ได้4คันแรก คันบางลุยน่าจะได้4เที่ยวนอกนั้นได้คันละ3อ่ะจานเวียงครับจานเวียง นี่ใช้วิธีนี้แหละ ให้ดูสภาพบ่อครับ แจ่มไหมฮะ สุดยอดเลยนะ เสี่ยเต้ยนี่เรื่องการขุดบ่อนี่ ยกให้เลยผ่านเลย นี่เดินไปเรื่อยๆฮะ สุดนั้นยังไม่ครบก็เดินกลับมาอีก อยู่นี่มา หลังสงกรานต์นี่มาอยู่นี่3วันครับ ก่อนสงกรานต์ก็2วัน นะครับบ่อลูกนี้อยู่ทั้งหมด5วันครับ5วัน เสร็จเรียบร้อย อ่ะน้องนัดนี่คิวบวย เมื่อวานนี่บังลุยไปวิ่งหินวิ่งทรายนะ ผมให้น้องนัด สโลว์คันเดียวเลย ไม่ต้องออก ให้คันนี้ยืนพื้นเลย ล่อไปเกือบ 40-50 เที่ยว ลงมาจากรถแข้งขาอ่อนเลยน้องนัดเรา อ่ะเดี๋ยวผมขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บุญรอดดั้มทีม เดี๋ยวคอยดูกันต่อครับว่าบุญรอดนี่ จะพาเจ้าก้านยาวไปลงงานที่ไหนครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ